พี่ว่ามาแพงผมต่อไม่ยากหรอก คือเป็นพระแท้แล้วผมก็อยากซื้อ ถ้าพี่หวงก็เลือกออกได้เลยอันไหนหวงเลือกไม่ซีเรียสเพราะมันไม่มีอะไรตัวหลัก อาศัยจำนวนเอา
เหมาไม่ไหวอาจารย์
ฮะ
เหมาตีไม่ถูก
แล้วพี่จะขายไงจะขายเป็นองค์หรือเปล่าล่ะผมจะได้หยิบทีละองค์ คือไม่พี่เอามาพี่ตั้งใจขายไหมหรือให้ผมคัดพระให้
ตั้งใจขาย
ตั้งใจขายนี่ผมหยิบมากองแล้วเนี่ยผมถามพี่เอาเท่าไหร่
ตีทีละองค์ก็ได้
พี่ประเมินไม่ออก
อาจารย์ตีทีละองค์ดีกว่าผม
ทีทีละองค์เลยนะ
อืมผมผมมองไม่ถูกอะ แล้วก็รวมว่าเท่าไหร่
อย่างนี้พันหนึ่งขายได้ไหม เดี๋ยวไล่ทีละองค์เลยอ่ะ
อะไรนะ
พันหนึ่ง
อืมอ่าเดี๋ยวจะเอาพ่อแดงเนี่ยมารวมกัน คือมันพระย่อยอ่ะพี่มันไม่มีอะไรโลดโผนไม่มีอะไรแพงถ้าพี่ขายได้ขายพี่ขายไม่ได้พี่เก็บไม่ต้องกลัวผมไม่ซีเรียส มันไม่มีอะไรยากเย็นหรอกง่ายๆเอางี้ดีกว่าเนี่ยรวมพ่อแดงด้วยเนี่ยเงี้ยห้าพันได้ไหมอ่าเนี่ยเอาทีละช็อตไปก่อนพวกนี้อนละพันสองพันเอง เนี่ยห้าพันเออ
สภาพมันช้ำหมดแล้ว
เบาไปพี่ขยับมาเดี๋ยวว่ากัน ไม่มีตัวดังนะถ้ามีสักชิ้นละหมื่นก็จบเลย เนี่ยอย่างนี้ดีกว่าพี่ง่ายๆนี่นะเดี๋ยวพี่ดูก่อน อ่ะผมให้พี่หมื่นหนึ่งเลยอันนี้ไม่เอาก็ได้อ่ะ ฮะ
เนี่ยเอาไว้ก่อนครับพี่เสีย
ไม่แล้วพี่จะขายเท่าไหร่
ขอสองได้ไหม ครับ
สรุปไม่ขาย
น้องน้องชายครับครับน้อง
อันนี้ดีกว่า สามพันได้ไหมแหวนวง
เก็บไว้ใช้ดีกว่า
ไม่ถ้าที่หลังพี่มาแล้วพี่บอกให้ผมเช็คพระให้พี่ก็บอกไม่ใช่ทำคนอื่นเขาเสียเวลา
ไม่ได้เช็คอาจารย์แต่ว่าอยากขายแต่มันไม่ได้ราคาอย่างที่นั่น
เออ ไม่ทั้งหมดเท่าไหร่ อ่ะเดี๋ยวซื้อคุณ คุณพูดเลยอ่ะ อ่ะพูดที่ พูดที่ทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะเออ เออเสียเวลาคนอื่นเขาไง คือเวลานั้นแบบไม่ได้พอให้ก็ไม่เอาพอตีมาพอจะซื้อไม่ขายก็ มันเหมือนหลอกผมอ่ะ พี่ดูดิคนเขายืนอยู่เยอะๆเขารู้ ทรงพี่หลอกผมไง คือหลอกให้เช็คให้คัดพระให้อ่ะพอคัดปั๊บกูไม่ขายละอย่างเงี้ย พี่ตั้งปฏิภาณเลยเท่าไหร่ อ่ะ เดี๋ยวได้ได้รู้ว่าซื้อได้หรือไม่ได้
เจ็ดหมื่น ไม่รู้แล้วแต่
อ่าหวงหวงขึ้นมาทันทีเลย เออไป
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ไปไปไป
ครับครับขอบคุณครับ
ครับไม่เป็นไรแสนนึงขายไหม แสนนึงขายไหม
ขัดพระไปวางสนาม
เออถ้าแสนนึงเอามานะ
อันนี้ไม่คัดครับคือขาย อันนี้มาขายเป็นทางการเลย
เจอเจออย่างนี้เหนื่อย
ครับ อันนี้